ลิลลี่เผาสุดแฉทุกเรื่องความเจ้าชู้ เจนนี่ คบหลายคนเคยพลาดถึงขั้นพี่เกม ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเผาสุดแฉทุกเรื่องความเจ้าชู้ของพี่สาว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น คบที่หลายคนเคยพลาดถึงขั้นที่เจนนี่เกม ถือเป็นคู่พี่น้องที่สนิทและรักกันแบบสุดๆสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น เพราะไม่ว่ามีอะไรพี่เจนนี่ก็มักจะช่วยเหลือน้องลิลลี่อยู่ตลอด แต่ด้วยความสนิทกันนี้ลิลลี่ก็รู้เรื่องของพี่สาวหมดรวมถึงเรื่องหัวใจ ล่าสุด วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลิลลี่ออกมาเล่าและเผาเรื่องราวในอดีตของพี่สาว เจนนี่ ถึงความเจ้าชู้ในอดีตที่พี่คบทีหลายคน ไอ โดยลิลลี่เล่าว่าสมัยก่อนพี่เจนนี่น่ารักและอยู่ด้วยตลอดที่พี่เจนนี่คุยกับผู้ชาย ยอมรับว่ามีครั้งหนึ่งตัวเองเรียกชื่อผิด เพราะไม่รู้ว่าพี่เจนนี่คุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนไหน ตัวหลักหรือตัวรองแล้วตอนนั้นพี่เจนนี่ก็เกมเพราะเขาจับได้ว่าคุยหลายคน ส่วนเหตุการณ์ที่พี่เจนนี่รถไฟชนกันนั้น ด้านลิลลี่เล่าต่อว่ามีบ้าง มีอยู่ครั้งหนึ่งผู้ชายที่พี่เจนนี่คุยพาไปเดินห้าง แต่ดันไปเจอผู้ชายอีกคนมาเดินห้างเหมือนกัน แล้วตอนนั้นพี่เจนนี่ก็พยายามหลบและให้ผู้ชายคนที่พามาเดินห้างเป็นแฟนของลิลลี่แทน รวมถึงมีเหตุการณ์ที่พี่เจนนี่นั่งรถไปหาคนหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วให้ผู้ชายอีกคนหนึ่งมารับกลับ ซึ่งตอนที่นั่งรถกลับพี่เจนนี่ได้คุยกับผู้ชายที่มารับว่า สนุกไหม แต่ในใจของลิลลี่อยากพูดกับผู้ชายที่มารับว่า มารับทำไมวะยังจะโง่อยู่ได้